มันอาจจะยากที่จะเชื่อนะ เพราะว่าขนาดหล่อและมีเสน่ห์ขนาดนี้ แต่คนก็ยังคิดว่าข้าเป็นสัตว์ประหลาด และข้าก็เชื่อพวกเขา มาตั้งนาน แต่สักพักหนึ่ง เจ้าจะเรียนรู้ที่จะไม่สนชื่อต่างๆที่เขาเรียก และมั่นใจในความเป็นตัวเอง
ก่อนจะไปชมเกม One Punch Man นะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube มาแนะนำครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อหรือว่าอยากขายช่องรหัส YouTube เนี่ยสามารถไปส่องช่องนี้ได้เลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะลงรหัสเนี่ยไว้หลายรหัสนะครับก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนเวียนเนี่ยจัดทีมของคอเกียโรเป็นทีมไทยนะครับก็จะใช้ตัวละครที่มีในเซิร์ฟไทยทั้งหมดเลยต้องบอกเลยนะครับว่าเกียโรเข้ามาเนี่ยทำให้ทีมปีศาจเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้านกฟีนิกแมนนะครับเจ้าอาชูล่าคาบุโตะนะฮะโกเกสึแล้วก็เจ้าโบลอสเนี่ยลืมตาอ้าปากเลยคือแบบแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับเนื่องจากต้องอธิบายก่อนว่าเจ้านกฟีนิกแมนเนี่ยมันจะสูญเสียเลือดไปเท่าไหร่เนี่ยก็จะ ulti แรงเท่านั้นใช่ไหมเวลามันบวกกับเกจหลอดเลือดของคอเกียโรนะครับซึ่งเกียโรผมเนี่ยเป็น5ดาวก็เท่ากับว่ามันจะบวกเกจหลอดเลือดถึง 20% นะครับและมา combo กับคออีกเนี่ยก็จะบวกไปถึง 80% นั่นเองเท่ากับว่าเจ้านกฟีนิกแมนเนี่ยจะ ulti แรงขึ้นถึง2เท่านะครับส่วนเจ้าโกกิสึเนี่ยก็จะดูดเลือดแรงด้วยนะครับก็เท่ากับว่าดูดเลือดมาเนี่ยเต็มเกจหลอดเลือดเลยนะครับเจ้าอาชูล่าคาโบโตเนี่ยก็เวลา ulti เนี่ยก็ได้รับเลือดเยอะขึ้นด้วยนะครับโบลอสก็ด้วยนะคือว่าง่ายเลือดเต็ม2หลอดอะนะครับโหดมากๆเพราะฉะนั้นนะครับการจัดทีมนะครับจะจัดประมาณนี้เลย นี่นะฮะจริงๆต้องมีตัวละครอย่างเจ้าโบลอสเนี่ยมา combo ด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่มีไงคือต้องมา combo กับชูล่าคาโบโตะนะครับแต่ว่าผมไม่มีนะก็ใครที่มีเนี่ยก็ใส่ไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวีโรพาร์ทในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นเจ้าโบลอสนะครับอ่ะต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเสียงของผมเนี่ยมันเจ็บคอมากนะฮะก็ถ้าพูดแบบไม่ค่อยสนุกหรือว่าพูดไม่ค่อยลื่นไหลเนี่ยต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับโอเคเราใช้เป็นคอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เป็นคอ ชึบชึบชึบ อันไหนดีอ่ะ อันนี้เนี่ยจะเพิ่ม มาเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บ เอาอันแรกดีกว่านะครับอันแรกดีกว่าเพราะว่าอันแรกเนี่ยจะเพิ่มถึง 80% นะครับทำให้เกมหลอดเลือดของทีมเราเนี่ยโหดกว่านั่นเองนะฮะอันที่2เนี่ยมันน้อยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปต่อสู้ดีกว่านะครับก็ตอนนี้เนี่ยตัวละครอย่างเจ้าเกลวินเนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟจีนตัวย่อแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ได้สุ่มนะนี่ครับเกลวินโหดมากนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคเราไปดูการต่อสู้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะก็เราเลื่อนมาถึงทีมพลังพวก10ล้านกว่าแล้วนะฮะซึ่งพลังของทีมผมเนี่ยก็อยู่ที่10ล้านนะครับแต่ว่าทีมผมเนี่ยเป็นทีมตัวดำเยอะนะครับโอเคเรามาเจอกับตัวละครทีมนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ฝั่งผมเนี่ยเป็นตัวไทยหมดเลยนะ มาครับก็ไม่ได้ปั้นเลยนะไม่ได้ใส่ของแล้วก็ไม่ได้อัพพวกตาอะไรเลยนะครับ มา ก็ฝั่งผมเนี่ยได้โกดิบาสเปิดก่อนเลยนะฮะพ่นพิษไปก่อนเลยบลับเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ 790,000 นะครับติดกัดก่อนไปที่หนึ่งฝั่งเขาเนี่ยก็กระหน่ำทั้งทีมนะเวลากระหน่ำแล้วเนี่ยหน้าตาตัวละครของเราเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับเท่มาก มา โดนปิดเกตหลอดเลือดไปก่อนเลยนะครับ จีนอตฝั่งเขานะครับเป็นจีนอต SSR ด้วยนะครับบึ๊บเข้ามาโอ้โห10 ล้านนะผู้ชม โอ้อาชูราคาโปโตเกือบตายนะฮะเห็นไหมครับคอของเกียโรเนี่ยทำให้ทีมของเราเนี่ยเพิ่มเลือดขึ้นมาด้วยนะครับเกือบเต็มเลย อ่ะโดนนกฟินิกแมนเข้ามาครับ โอ้แย่นะทีมเราตอนนี้ โดนเข้าไปครับจริงๆถ้าผมเอายุงล่าง2มาเนี่ยอาจจะมีโอกาสชนะอยู่ด้วยนะครับ ไป โดนต่อยเข้ามาครับ เกียโรแดนตีบ้างแล้วกัน ไปลูกปิดกั้นหลอดเลือดเขาไปลูก ลืมตาแล้วก็รับเข้าไปเนี่ย โอเค ตัวฝั่งเขาไม่เข้าเลยครับยอมแพ้ <laughs> ยอมแพ้ดีกว่า นะครับไปเจอกับพลังทีม10 ล้านดีกว่านะครับเอาตัวละครที่ไม่เหนือกว่าเรามาก โอเคมาเจอพวกทีม10 ล้านแล้วนะครับก็จะเลือกเป็นทีมที่พอๆกันเราหน่อยแล้วกันโอเคทีมนี้แล้วกันนะฮะตัวละคร7 ดาวเยอะมาก ไปครับต่อสู้กันต่อ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ดีมากนะสำหรับเจ้าเกียโรนะครับก็แนะนำให้เพื่อนเนี่ยสุ่มกันนะครับเพราะว่ามันจะสามารถ combo กับตัวละครตัวอื่นได้ด้วยนะ พ่นพิษไปครับของโกริบาสนะฮะติดกัดก่อนไปที่1มาครับฟูบุกิครับพายุหิมะเข้ามา ปรับเข้าไปที่1.6 ล้านนะครับ โอ้ฝั่งเขามีความเร็วเสียงโซนิกด้วยนี่นะ ล่าง2ด้วยนะฮะปาดแรงแน่นอนนะครับบับเข้ามาที่5.1 ล้านนะครับหายไปแล้ว1ตัวหน้ากากหวานโอ้ต่อยโกกิสึด้วยครับ บับบับ เข้าไปเยอะอยู่นะครับ โดนเข้ามา ไปฮะเกียโรครับเกียโรเนี่ยควรเน้นเป็นทางด้านของเรื่องความเร็วนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาจะเน้นอะไรผมคิดว่าความเร็วน่าจะดีกว่านะครับทำให้ปิดเกตหลอดเลือดของฝ่ายศัตรูได้ทำให้ฝั่งของเราเนี่ยได้ฮิวเยอะกว่าด้วยนะฮะ ulti ของนกฟินิกแมนเข้าไปนะฮะที่2 ล้านนะครับยังไม่ตายนะถ้าตายมาแล้วเนี่ยจะโหดมาก เหยียบเข้าไป อาชูราปโตเข้าไปต่อยเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยก็เกือบจะตายเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเขามีเจ้าความเร็วเสียงโซนิกแหละนะฮะตัวปัญหาเลย ตัวเรามีเจ้านกฟินิกแมนอยู่นะครับมารับตีนได้อยู่ โอเคตีบวกขยี้มาถึง2ตัวนะครับ แทงท็อปโอบลัดนะฮะยกแล้วก็บลับเข้าไปฮะ1.5 ล้านนะ แรงอยู่โอบิสคิงเข้ามาตีตามไปครับ โดนไปเลยแต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยก็ติดเผาไหม้ไปเยอะอยู่นะ โอเคครับมาเริ่มต้นใน turn ที่2นะฮะฟูบุกิพายุหิมะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง โดนเข้ามาอยู่นะครับ แต่ว่าดูเพื่อนๆสังเกตเจ้าเกียร์โรนะเวลาที่มันโดนบวกขยี้แล้วเนี่ยไอหูมันตกด้วยนะ โดนเข้ามาครับเกือบตายไปแล้วนะเจ้านกฟินิกเราโอเคอย่างนี้เนี่ยได้เห็นนกฟินิกเนี่ย ulti แรงๆแล้วนะครับ ปิดคิงติดตามเข้ามา เกียโรครับ ulti เข้าไปครับปิดเกตหลอดเลือดอีกครั้งหนึ่งซึ่งการปิดเกตหลอดเลือดของเกียโรเนี่ยก็คือเท่ากับว่ามันปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับเนื่องจาก มันปิดถึง2 turn อะ นกฟินิกครับบินไปแล้ว ulti เข้าไปครับ1.5 ล้านนะถ้ามีตัวละครเยอะๆเนี่ยน่าจะถึง5 ล้านได้อยู่นะครับ ไปต่อยเข้าไปนี่ครับโอเค ยิงเข้าไปนี่นะครับเป็นข้อดีของตัวละครอย่างเกียโรที่มันมา combo ให้กับพวกอาชูราคาโบโตะพวกนกฟีนิกแมนนะฮะทำให้เวลา ulti เนี่ยมันแรงขึ้นนะครับ โดนเข้ามา ไปครับ ulti ของเกียโรอีกครั้งหนึ่งปิดเกตหลอดเลือดไปอีกครั้งหนึ่งสิก็คือถ้าปั้น damage ให้มันสักหน่อยเนี่ยก็น่าจะแรงอยู่ได้นะ ไปฮะโนฟินิกแมนปิดฉากไปครับบลับเข้าไปเลยครับโอเคก็เป็นฝ่ายผมที่เป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะฮะโอเคประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการต่อสู้เนาะก็ว่าง่ายๆก็คือการจัดทีมเนี่ยใช้รูปแบบประมาณนี้เลยนะครับต้องขอบอกก่อนเลยว่าเจ้าเกียโรเนี่ยสามารถ combo กับตัวละครเหล่านี้ได้ด้วยนะฮะเผื่อว่าใครที่แบบสงสัยว่าเฮ้ยสุ่มเกียโรมาเนี่ยจะมาใช้กับทีมฮีโร่ได้ไหมซึ่งทีมฮีโร่เนี่ยก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันนะครับก็คือตัวละครอย่างเจ้าสุนัขเฝ้าบ้านนั่นเองนะฮะและก็เจ้าตัวละครอย่างจีนอสนะครับอธิบายทีละตัวเลยละกันนะครับก็เจ้าสุนัขเฝ้าบ้านเนี่ยเป็นตัวละครที่ ulti ด้วยเปอร์เซ็นต์ของเลือดตัวเองนะครับก็ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่ง ulti แรงเท่านั้นนะครับก็คือถ้าเกียโรเนี่ยเพิ่มเกจหลอดเลือดถึง 80% เนี่ยก็เจ้า หมาเฝ้าบ้านเนี่ยก็ทำให้ ulti เนี่ยมันรุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเจ้าจีนอสเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยเห็นในคลิปผมบ่อยมากแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำคลิปกับเจ้าจีนอสเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเนื่องจากเวลาที่ใช้คอของเกียโรแล้วเนี่ยการ ulti ของจีนอสเนี่ยจะรุนแรงด้วยนะครับโอเคเราไปให้ดูดีกว่าว่า ulti ของจีนอสกับคอของเกียโรเนี่ยมันจะประมาณไหนนะฮะก็เจอกันที่6นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเป่าทีมนี้เนี่ยทีมพลัง10ล้านทีเดียวปิวไหม ไปจัดเลยแล้วกัน <laughs> ผมไม่เอาทีมหลักลงมาด้วยนะเพราะว่าเอาทีมหลักลงมาเนี่ยก็มีโอกาสรอดอยู่แต่ว่า อยากดูแบบเต็มๆเลยเนี่ย ไปครับโกริบัสฝั่งผมยังเร็วกว่าอีกนะ พ่นพิษเข้าไปครับ โอเค โดนเข้ามา อยู่ฝั่งเขาได้ ulti เลยครับเอ้ยจะได้ดูจีนอสไหมเนี่ย ซึบเข้ามาเลยฮะโอเคล่วงไปตัวหนึ่ง เตะเข้ามา ความรู้สึกโซนิกครับได้ ulti ครับ ซึบเข้ามาเนี่ย จีนอสจะได้เห็นไหมเนี่ย โอเคโอ้ตีตามไล่ล่าตีตามเนี่ยโหดมากนะ หมายครับ ulti ของตัวละครอย่างเจ้าจีนอสนะครับบับเข้ามาโอ้โหเห็นไหมแรงมากเลยนะฮะนี่ก็เป็นการ combo ของตัวละครอย่างจีนอสขับคอของเกียโรนั่นเองนะฮะก็เพื่อนๆใครที่อยากได้ก็ไปหาสุ่มกันได้เลยนะฮะโหดมากโอเคประมาณนี้แหละนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม